อ้าวเฮ้ย วันนี้ให้ BIKII มันอยากไปบุกแบบเมืองนงเมืองนอกอะครับนานๆ อยากเป็นตัวตึงที่แบบกำราบชาวเมกานะ ได้ข่าวว่าหัวแคนเขาเนี่ยเพชรเยอะที่สุดในประเทศไทยมีจำนวนเพชรมากกว่า10ล้านเพชรเฮ้ยมีดีแต่เพชรหรือเปล่าฝีมือมีหรือเปล่าเนี่ยวันนี้พี่จะบุกไปท้าทายเอามือขวามาตำกันมาชนกันมายิงกันไปเลยนะครับว่ามือขวาของใครจะตึงกว่ากันนะครับผมวันนี้อาใช้เมกาจะโดนพี่เชือดหรือว่าเขาจะเชือดพี่ต้องมารอติดตามดูกันเลยในคลิปนี้นะครับผมเอานะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับพี่ด้วยและตอนนี้เราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go มโหรี โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่อง BIKII X2 เป็นไงครับผมเปิดตัวมาเหมือนทรงแบบไอ้หนุ่มตะวันตกแบบพ่อหนุ่มคาร์บอยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> พอดีว่าไอ้หนุ่มตะวันตกมันไม่ค่อยถูกกับพวกแบบแถวโซนยุโรปแบบเมกงเมกาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกโฉลกเลยนะแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับคอนเทนต์ท้าชนคนดังว้าว พี่เปิดคลิปมาแบบนี้พวกเองก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่ท้าใครมาวันนี้ครับ อยากตบแคนเมกาเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ เฮ้ย อาใช้เมกา วัยรุ่นเมลากาลสินหรือเปล่าเฮ้ยลาบเลือดบนนี่ไม่ได้ไม่ได้โอ้เดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ไม่ใช่นะครับกูก็ติดกาฬสินธุ์กูขอนแก่นครับน้อง โอเคครับวันนี้บอกเลยนะครับว่าท้าชนคนดังมือขวาของพี่ไอ้นุ่มปริศนาคนเนี้ยจะมาท้าชนกับมือขวาอาใช้เมกาไม่รู้แหละว่าใครจะตึงใครจะเดือดกว่ากันน้องๆเชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาชัยด้วยนะครับผมเพจอาชัยเมกานะครับผมไปติดตามกันได้ live stream ทุกวันเอางี้ดีกว่าแล้วเป็นคนที่แบบรวยมากรวยมากเพชร10ล้านอยากได้เพชรไปขอที่คนนั่นโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเขาใน Discord แล้วก็ท้าชนกันเลยดีกว่านะครับโอเคไป เอาละครับคนดูตอนนี้นะครับเราอยู่หน้า Discord กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้อาใช้วัยรุ่นเมกาครับอยู่กับน้องยำยำว้าวหรือว่าน้องเลนะครับมือขวาของอาใช้ตัวตึงพระนครได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักแข่ง motherfucker มีลงห้องสองห้องซ้อมเฮ้ยวันนี้ครับอาใช้วัยรุ่นเมกาเจอกับไอ BIKII X2 เดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยนะครับว่าอาใช้จะเอาเด็กไอ BIKII ลงหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายอาใช้กันเลยดีกว่าไป สวัสดีครับอาชัย
สวัสดีครั
เฮ้ย
บ
มาวันนี้ผมขอแบบเหมือนท้าทายอำนาจแบบเด็กเมกาหน่อยละกันนะเนาะ
จัดไปเลยจัดไปเลยครับ
เฮ้ย ได้ข่าวว่าอาชัยนี่แบบ มีตั้ง10ล้านเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ระวังเด็กผมยิงล่วงเหลือแค่แบบ1,000 เพชรนะเฮ้ย
อ่าฮ่า เดี๋ยวก็ต้องลองดูกันละกันในเกมอ่ะ
ได้เอางี้ดีกว่าน้องๆหนูๆทุกคนก็ต้องวันนี้พี่ขอขอบคุณอาชัยด้วยนะครับเพจอาชัยวัยรุ่นเมกาใช่ไหมครับผม อย่าลืม
มิบุ Gamer ครับ
เอ้ยโทษเอาใหม่เพจมิบู Gamer ก็คืออาชัยวัยรุ่นเมกาเมื่อกี้ผมอ่านชื่อดิสพอดีมันเลยปากมันลั่นไป
ใช่ใช่ครับแต่ว่าใน YouTube มันเป็นอาใช้เมกาครับ
อาใช้เมกานะครับก็คือเอางี้ดีกว่ามิบู
อ่าใช่
Gamer เนี่ยเป็นชื่อตั้งแต่บุกเบิกเริ่มต้นแต่ว่า
อ่าใช่ครับ
อาใช้เมกาเนี่ยวัยรุ่นเมกาเนี่ยคือเป็นแบบเหมือนศัพท์ในวงการที่น้องๆหนูๆเขาแบบยกย่องกันแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับ
โคตรเท่โคตรหล่ออาใช้วัยรุ่นเมกาเป็นไงเฮ้ย
อ่า
โอเคแต่วันนี้ไม่รู้แหละเดี๋ยวผมขอมาแบบไฟหน่อยละกันอาใช้
จัดไปเลยครับ
มาเพื่อนเก่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดวันนี้เราไม่มีออมมือนะเด็กผมไม่ออมมือนะอาใช้
ไม่เด็กผมก็ไม่ออมมือเหมือนกัน
โอ้ ยได้โอเคงั้นเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ
อ่าเดี๋ยวดูเลยว่าใครจะจ่าหรือจะหมู่หรือจะอะไร
ไป เฮ้ย เอาว่าโอเคครับอ่ะตอนนี้เราอยู่หน้าเกมที่เรียบร้อยเดี๋ยวพี่กดเริ่มเลยไปกัน ขอดูหน่อยละกันมือขวาอาใช้
โอเคจัดเลยอย่างนี้อย่าให้เสียชื่อไว้น้อง
เฮ้ยผมหวั่นว่ะ มาเจออันนี้ชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะใช้เด็กอาใช้เนี่ยมอดอกเหรอ
เลอ่านว่าอะไรวะมอด็อกปะ
เฮ้ยอะไรอะครับน้องๆไม่รู้จักชื่อมือขวา
โมด็อก มอด็อกมอด็อกไม่มันเพิ่งเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนชื่อไง
เอาเหรอผมนึกว่าอาใช้แบบไม่รู้จักชื่อมือขวา
เออใช่ใช่ จะสร้างชื่อเสียงในวงการชื่อใหม่จะไปเฉิดฉายในโปรลีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เฮ้ย
ในโปรลีกไม่มีคนชื่อใช้นี่ไง
เอ้ยแสดงว่าคนนี้นี่การเตรียมส่งโปรลีกเลย
อ่าตัวนี้แบบรอจุดไฟอย่างเดียว
เฮ้ย โอ้โห
รอจุดไฟอย่างเดียว
แต่เด็กผมไม่ธรรมดานะใช้ผมกว่าจะไปสืบเจอมาได้ตัวเนี้ยผมแบบโอ้โห
อ่า
พลิกแผ่นดินพลิกแผ่นดิน
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าฮะ
ก็คือแบบถ้าไม่มั่นโหนกมั่นหน้าคือไม่กล้ามาท้าเลยอ่ะ
เอ้ยโห
แต่ถ้าตัวแรกผมตายนี่ผมเสียหมาเลยนะ
ไอ เฮ้ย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 
เฮ้ยสู้น้อง
เฮ้ย
เอาให้ไหวนะแคนเมการะวังนะครับผม อะไรนะธงเมกาเนี่ยมันจะมีดาวเท่าไหร่นะ49หรือ50ดวงระวังแบบดาวล่วงเหลือ 49ดวงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ โชว์ไปเลย ตัวแรกประเดิมไปเลย
จัดไปน้องเอาไปเลยเอาจริง
เอ้ยเอาว่าเอ้ยแบบมันเชิงตึงกันอ่ะเหมือนดูเชิงกันอยู่
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
จุบปากไปน้องจุบปากไปน้อง
จูบปากน้ำหมากกระจายเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยยิงกันไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยไอเลมันอ่อนให้วะเนี่ยเลมันไม่ยิงเลยอะเลมันวิ่งวนอะ
เลมึงจะอ่อนเขาสิ
เฮ้ย
ไอเล
เลอ่อนให้เหรอน้องวิ่งวนไม่ยิงเลยอะ
นี่ เลเอ้ย มึงจะอ่อนให้เขาสิน้องโชว์ดิ
หรือว่าเลตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้นหรอ
มึงตื่นเต้นปะเนี่ย
เจอท่าน BIKII หรอ เฮ้ยเขาบอกเขาตื่นเต้นว่ะใช้
เอาว่ะเอาว่ะตื่นเต้นอะไรน้องเอาตื่นเต้นเลยเนี่ย
ระวังนะระวัง 2-0นะตื่นเต้นน่ะ
เอาใหม่เว้ยเล่นแบบว่าชิวๆชิวๆเหมือนมึงเล่นโปรลีกอะถ้าเล่นโปรลีกมึงตื่นเต้นไม่ได้นะเฮ้ยต้องเข้าโปรลีกอะ
เออ ใช่ครับเรื่องจริงนะครับ
เล่นไม่ได้นะเว้ย
มาดิ มาดิ
เอาว่ะ
รอบนี้ผมเมื่อกี้ผมสั่งแล้วรอบนี้แบบโชว์เลยของแท้
เลย
เมกาเหรอ
เอ้ง อันนี้
ต้องเลซองยาว
เฮ้ย ใจเย็นเว้ยน้อง
เฮ้ยระยะจูบปะเนี่ย
เอ็งไหวเว้ยน้องเอ็งไหวเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยยาย เลมึงไหวเลยมึงจะตื่นเต้นสิ
ไอเลสั่นน้องเล
มึงไม่ใช่อย่างนี้ เลยมึงไม่ใช่อย่างนี้เลยมึงไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
ผมขอแอคก่อนนะอา
เอาเลย เลยถ้ามึงตื่นเต้นนะเว้ยมึงปิดหูในดิสมึงปิดอะไรทุกอย่างเลยนะเว้ยน้องได้ไม่กดดันเว้ย
เฮ้ยเอาละ เฮ้ยเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ว่ะต้องปิดหูแล้วมั้งจังหวะเนาะ
เออว่ะมึงอย่าทำให้เสียเว้ยเลยมึงปิดทั้งทุกอย่างเลยเว้ยปิดหูปิดหูอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วว่า
ฉันคิดว่ามันกลัวสมาธิเออเอาว่าเอาว่าเอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเว้ยมันปิดแล้วเว้ยมันเอาจริงว่ะมันตื่นเต้นไงตื่นเต้นไง
เฮ้ยมันปิดแล้วว่ะอามันปิดจริงว่ะ เฮ้ยเด็กมันตื่นเต้นอ่ะนะ มา
ตื่นเต้นไง
เฮ้ยนี่แหละอาผมช่วยเทรนไงถ้าสมมติว่ามันเจอจังหวะ1-1ในโปรลีกอะไรเงี้ยมันจะได้นิ่งไง
ไอ้นั่นแหละตื่นเต้นไง อ่า
เอ้ย ไอเลน้องรักไหนดูดิ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยสะเก็ดโดนหัว
เย้ย เหลืองเลยว่าเหลืองเลยว่าช็อตนี้
เฮ้ยสู้เว้ยไหวน้องชายเต็มตัวปัดซ้ายปัดขวาเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรวะเฮ้ย
โดนหัวแต่ขึ้นสังหาร
เฮ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้น้องผมเลือดเกือบเต็มแสดงว่าสะเก็ดโดนหัวแต่มันขึ้นสังหารใช่ปะ
อ่าฮะ แต่ผมว่าเหมือนย่อขอโทษนะเหมือนรู้อยู่เหมือนรู้อยู่
โอ้โห มันยกขอโทษเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะลูกผู้ชายว่ะเฮ้ยแคนเมกาเขาก็มีแบบความเป็นแบบศักดิ์ศรีเหมือนกันนะเนี่ย
เอ อ มีอันนี้แบบมันรู้ไงมันรู้ไง
โอ้ เป็นงานเป็นงานเป็นงานนะ
เป็นงานอยู่เป็นงานอยู่
เฮ้ยเลยังไหววะเฮ้ยเอเลสองควงมาแล้วเกมหน้า
ไอเลเว้ยมันต้องเฉิดแล้วว่ะน้อง
มา สู้เว้ยไอ้ BIKII ก็สู้ แต่อาถ้าอาแพ้อาไม่ต้องเขินนะ
ไม่เขินไม่เขินครับไม่เขินไม่เขิน
เอ้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่แพ้ก็เปล่า
มันไม่แพ้เอาใช่มันไม่แพ้อยู่แล้วมันไม่แพ้อยู่แล้ว
เอ้ย
เชื่อมั่นเอ้ยไอ้
ไอ้ จูบปากน้ำหมักกระจายเลยนะ
เฮ้ย ไอ้เล่
เฮ้ย
มิ่ง
ตึงว่าอาตึงว่าเด็กคนหน้า
เอ้ยตึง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 อยู่ตึงอยู่ เร็วเว้ยสู้สู้เว้ยเลยสู้สู้หน่อยเว้ยสู้ดองเขาเว้ย
แอคเลย เฮ้ยไอเลต้องเอาละ
ทำได้ไหมน้อง
ให้กำลังใจเลด้วยไหนดูเลด้วยเลบอกวันแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย เอาว่ะ กดไลค์ให้กำลังใจก่อนว่ะ
ไปกดไลค์กดไลค์กดไลค์ กดตรงไหน นี่เอาไปเลพี่ให้กดไลค์ให้เลยน้อง สับประหลาดสับประหลาดสับประหลาดคนเนี้ย ได้ขึ้นชื่อว่า
ใช่เหรอ
ผมไม่บอกนะว่าเป็นใครแต่แบบคนอื่นเขาแบบบอกว่าเป็นแบบ RUOK มาเล่นเองหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ถ้าไอเลชนะก็ชนะอายุโอเคด้วยปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเออว่ะจริงด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ต้องดูละต้องดูละ เลเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาว่ะ
ไอเลเอาเยอะนะไอเล
เลเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย มึงอาจจะได้เจอแบบ
เต็มเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสวยไว้เลยสวยสวยน้องสวย มึงอาจจะได้เจออายุโอเคอยู่ก็เป็นได้เว้ยน้อง เอาเว้ย
เกินไปปะวะโอ้โห หัวหลุดเลยอะ
เออว่า ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยเว้ยตามหน่อยเว้ยเลย
เฮ้ย แข่งอาชัยเขาของจริงเหมือนกันนะครับเนี่ยน้องนอน โอ้โหจังหวะสะบัดเมื่อกี้เห็นยืนหันหลังอยู่ดีหันมาฟับเลยอะ
อ่า
โคตรไว เนี่ยต้องบอกว่าโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมอาใช่ป่ะเป็นแบบทรงนักแข่ง
โทรศัพท์ใช่ใช่ใช่โทรศัพท์โทรศัพท์ครับ
เฮ้ย แล้วนี่แบบเด็กผมเขาเล่นคอมอ่ะอา
เฮ้ยใช่หรอ
เฮ้ยโอ้โหนี่ยิงคนในคอมแบบนี้เลยเหรอ ตึงว่า
ใช่แต่ปกติมันก็ test ทั้งคอม test ให้แบบเป็นตัว test กับพวกคอมพวกมือถือหมดแหละตัวเนี้ย
โอ้คือรับจบเลยใช่ไหมคนเดียว
ใช่รับจบคนเดียวทั้งคอมทั้งมือถืออ่ะ
เฮ้ย แสดงว่าอาได้ก็ได้เด็กตัวตึงมาเหมือนกันนะเนี่ย
ตึงตึงตึงก็โหก็ดูแลมโบ้เป็นตัวอย่างอีก
เฮ้ยเกินไปเหรอเอาแชมป์โลกมาแบบมาอ้างอย่างเงี้ยหรอ
นะ เออ อ่าแลมโบ้เด็กอะใช้น่ะเห็นป่ะอยู่ได้แชมป์โลกมันอ่ะ
โอ้โหอาจารย์นี่ก็ของจริงว่ะ เฮ้ยเขาเอาแชมป์โลกมาอ้างกูแชมป์อะไรดีเนี่ยแชมป์ว่าวแล้วกัน เฮ้ย
โอ้โหเลยเสียเรียบว่ะ
แลกเลือดแลกหนองคนละหมัดคนละเม็ดกันไป
เฮ้ยที่สองยังตามเว้ยตามทันไหมน้อง เฮ้ยมันตื่นเต้นหรือเปล่าวะเนี่ย
ฝากบอกด้วยนะว่าอาจจะได้เล่นกับ
มัน
RUOK นั้นเนี่ย
เอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เฮ้ย
อย่ามาอยากบอกมันไงถ้าบอกว่าเล่นกับ RUK มันสั่นเลยนะมันสั่นเลยนะ
สั่นเลย ดีนะมันปิดหูไปแล้วอา
มันสั่นเลยนะเนี่ย
มันปิดหัว
มันปิดหูไปแล้วไงปิดหูไปแล้วไง
ไม่งั้นหัวใจวายตายเลยนะตอนเนี้ย
เอาเว้ยเลยเอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยแม่ง
มา 4-2 4-2 สู้ มาเกมนี้เกมที่เท่าไหร่เลยเกมที่7ไหว
เกมที่เจ็ด
น้องรักน้องรักสวน
เกมที่เจ็ดสี่สองเฮ้ยเฮ้ยตีหัวนะตีหัวนะอุ้ยตีหัวนะตีหัวนะเอาว่าเอาว่าเอาว่า
เฮ้ย เฮ้ยหัวเกือบแตก เฮ้ยเอาจัดว่า
เอาว่าเอาว่า
โคตรตึง
ทักทายหน่อยทักทายนิดนึงนิดนึงหน่อยขอแบบเม็ดเดียวหายเลย
ปั๊บ เฮ้ย
เอ้ย
โยกน้อง เฮ้ยแล้วพื้นที่มันโคตรแคบอ่ะโคตรลุ้น
เอ้ย อุ้ยมันแคบบ่ะมันแคบบ่ะมันแคบบ่ะ
ว่าไงเมกาไหวเปล่า
เอาว่ะมันแคบบ่ะ เอาว่ะบีบหัวใจบีบหัวใจว่ะแคบเกิน
เมกาต้องมาละ เมกาบอกว่าเสียชื่อไม่อ้าว
ไปจุบปาก เฮ้ยไปจุบปากเหรอดอกเนี้ย
โคตรลุ้น โคตรลุ้นเลย
นี่ เอาเลยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเลยเว้ย
อาจารย์บอกเสียหน้าไม่ได้ครับเสียหน้าไม่ได้ไม่ยอม
เฮ้ย
โอ้ตรงนี้ต้องเล่นยากจริงนะอา
สวยน้องมันสวยน้อง
มันโคตรแคบเลยอ่ะอุ้ย
อุ้ย โอ้มันแคบเล่นยากมากด่านนี้
เอาเลือดเป็นหนองกันไปก่อนนะ หวั่นใจหวั่นใจหวั่นใจ ไป
โอ้โดนอีกแล้วเต็มกราฟเลยดอกนี้ เฮ้ยไอเล่เอาด้วยเว้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเอาด้วยเว้ยอาจจะไม่ถนัดไงเมื่อกี้ไงมันช่องแคบ
เลนี่
อาจจะไม่ค่อยบิว
ขนมหรือเปล่าอ่ะอา
เฮ้ยขนมแต่มันเคี้ยวยากอยู่นะตัวเนี้ยจริง
เฮ้ย ระวังมันบาดจ้ะ
ข้าวเหนียวแบบเคยกินข้าวเหนียวไอ้ขนมแบบเหนียวเหนียวว่าน่ะมันเคี้ยวยากๆแบบติดฟันอ่ะ
โอ้โหแล้วแบบมันเกะแบบไม่ใช่ง่ายๆอ่ะว่างั้นเถอะใช่ไหม
เคี้ยวยากอยู่เคี้ยวยากอยู่
ได้เลยอา
เลี้ยหน่อยไว้น้อง เอาเว้ยเชื่อมั่นเว้ย อย่าทำให้เสียชื่อไอ้น้อง เองต้องมาได้แล้วเองต้องปลุกปีศาจในตัวเองแล้วน้อง
มาวันนี้แหละไอ้บิ๊กก็ได้เจอกับอเมริกาแล้ว เฮ้ยไอ้เลไปไหนแล้วไอ้เลมาแล้วว่ะ และไอ้นี่หลุดไปแล้วหลุดไปปิดโปเฮ้ยไม่ใช่
เลมปลดโปรเลย
เอาละตอนนี้มีวัน เฮ้ยอาห้าหัวแล้วเนี่ยได้เข้าแล้วเนี่ยได้เข้าอเมริกาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบ เฮ้ย เอ้ยเออว่ะห้าหัวแล้วว่ะเลมโดนเขาห้าหัวได้ไงวะ
เฮ้ยต้องฝากชื่อฝากเสียงแบบเป็นศิษย์อเมริกาแล้วเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหลี่ยมเมื่อกี้โคตรดีโคตรดี
เหี้ย เสียวว่ะเสียวทุกดอก ป่าทีเสียวทีอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเหลี่ยมมันได้นะเหลี่ยมสแนปเขาอะไอเลเนี่ย ขอให้เห็นในโปรลีกแบบเฉิดฉายเลยนะอาคนเนี้ยดันไปเลย
อ๋อเลยเอาหน่อยเว้ยน้อง
วับเฮ้ย
โอ้ย โอ้โหเอาเว้ยแต่มันก็ม้วนสวยนะเอ้ยเอ้ยเหลี่ยมได้เฮ้ยยังไงน้อง
เฮ้ย เมื่อกี้แลกหัวกันเลยอาระยะจูบอ่ะโดนหัวทั้งคู่เลย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน โอ้ย ถึงกับปั๊มยาเลยนะแลกเลือดแลกหนองมาเลยอย่างเงี้ย
โอ้ เอาวะเอาวะ เฮ้ย หวั่นใจว้าว
เละเละอย่าพลาดโอ้โหเสียว
อย่าโดนตัวนะ
เสียว เสียวว่ะ เสียวว่ะ เสียวว่ะดอกนี้เสียวว่ะ โอ้โห
เบม
เฮ้ยเอ้ยอย่างนี้น้องเอาหน่อยมีกำลังใจหน่อยื่
เฮ้ย อาเม อกี้แลกหัวกันเลยนะอาเมื่อกี้
คนละเม็ดเลยไง
โหแต่ว่าไอ้เลนี่มันลากดีอะเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่ะ
แลกกันช็อตต่อช็อตไปเลยแลกกันช็อตต่อช็อตไปเลย
เชี่ยเขาเอา
snipe ก็ได้นะตัวเนี้ย
เฮ้ยใช่หรอปกติเล่นเป็นตำแหน่งสไนเลยป่ะอาแบบสับเบิ้มสับเบิ้มเลย
ใช่ตัวนี้ snipe แบบคม มันได้ทุกตำแหน่งอ่ะมันชาร์จเก่งแล้ว snipe คมอ่ะ
เอ้ยน่าจับตามองว่ะน่าจับตามองอย่างเงี้ย เฮ้ยโปรลีก
snipe สับไวแล้วก็สับแม่นด้วย
จะส่งในนามมิบุเลยป่ะอา
โหน่าจะแบบปั้นอ่ะปั้นส่งมากกว่าเอาจริงเดี๋ยวเนี้ย
อ๋อเป็นรายบุคคลอย่างเงี้ยไหม
ใช่
เฮ้ยดีนะดีนะ
ใครไปได้ก็ไปการเอ็กล่าสุดก็ไปเห็นปะ
เออว่ะเอออย่าทำให้เสียชื่อนะการเอ็กเนี่ยอุตส่าห์มาอยู่บูเวฟอ่ะ
เลเอาหน่อยเว้ยตาม
เฮ้ย
เองเว้ยไม่น้องเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย6-3แล้วเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
เมื่อกี้ระยะหมุนระยะจูบแบบประชิดเลยอ่ะ
ต้องเอาจริงเว้ยเลต้องเอาจริงเลยเว้ย
ดาวอเมริกาหลุดนะ
เอาว่ะไอ้รู้สึกเปลี่ยนปืน เป็นบูทแพงเกอร์มาแล้วฮะ
เฮ้ยเอาว่ะแล้วเขาน่าจะใช้ปืนแบบตัวช่ำไหมตัวช่ำระยะไกล
อาจจะแบบ ไม่ถนัดลูกซอง ขอเปลี่ยนเป็นแบบแต่ว่าช้าไปหรือเปล่าวะ
ถ้า
3แล้วนะเฮ้ย
ไม่ไอเลบอกต่อให้ก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ต่อให้ก่อน คือประมาณว่า
เข้าใจทำให้หวาดเสียวไงทำให้หวาดเสียวเหรอ
ระดับเขาเรียกว่ากลุ่มคนระดับเมกาถ้าอะไรมันไม่หวาดเสียวมันไม่ใช่เมกาไง
อ๋อไม่หวาดเสียวใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไง ชงมาอย่างดี
แล้วยังไงแล้วยังไงไม่เจอกันหากันไม่เจอ
แม่งอยู่คนละฝั่งโกดังเลย
หากันไม่เจอ มาแล้ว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 
มา แล้วนะหลังเฮ้ยดอยเลยเฮ้ย
แล้วเว้ย เร็วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไหวเว้ยน้องเลไหวเว้ย
ไหว ไอเลไหวเปล่าเฮ้ยไปให้กำลังใจไอเลก่อน
เลไหวเว้ย
ดูความช่ำของไอเลก่อน
เฮ้ย
แบมเฮ้ยแบมเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นเร็วนะเนี่ยเป็นคนที่เล่นในโทรศัพท์แล้วเล่นเร็วเนี่ยผมเพิ่งจับภาพไอเลนั่นน่ะ
เฮ้ย ใช่มันเล่นไวมาก
เมื่อกี้โดดแล้วโดดอีกโดดแล้วโดดอีกเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ยิงยังไงอ่ะ
ได้ เว้ยเอาเว้ย
ยิงยังไงวะยิงยังไงวะ
เฮ้ยเอาว่าเอาว่า 46ว่าลุ้นว่าลุ้นว่า
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทำให้หวาดเสียวตลอดเลยนะน้อง เอ่อ ก็คือแบบ
จำคัด <laughs> ไอโอเค
เขาได้วินเดียวนี่เขาชนะเรานะแม่น้อง
เฮ้ยทำไมวิ่งอยู่กับที่อ๋อตกใจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตกใจหมดเลย
มาแล้วตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกันไม่โมฆะนะครับแกล้งหลุดแบบนี้ไม่เอานะครับอาชัย
<laughs> เอ้ยเอาว่าเจอแล้วว่าเจอแล้วว่าเจอแล้วว่า
เอ้ย แก้มือมาแค่แก้มือต้องมีเสียพงเสียเพชรนะ
ยังไง เฮ้ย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 โอ้ย
ปั้มเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหมวกหายอุ้ยใจเย็น
ไอเลโลกแล้วตอนนี้ไอเลโลก
ใจเย็นปั๊มยาก่อน เดี๋ยวก่อนเลยปั๊มยาก่อนน้องปั๊มยาก่อนน้อง
ไอเลหมุนไอเลหมุนเอ้ย
โอ้โห ว้า แพ้
เฮ้ยอา
ไม่ไหว
ใช่ผมขอแล้วกันนะเกมเนี้ย ผมว่า
เลยไม่ไหวเหรอน้อง
ไม่ผมไม่ได้เล่นไฮไลท์นาน
อ๋อมีมาแก้มือไหมอยากแก้มือไหมน้องอนาคต
อ๋อ ไป
ได้เดี๋ยวผมมาแก้มือแน่
เฮ้ยมึงรู้ไหมว่ามึงเจอใครได้น้องมึงรู้ไหมมึงกำลังเจอใครอ่ะ
ได้
ผมไม่หวั่นผมไม่หวั่น
มึงเจอไอ้นี่นะเว้ยมนุษย์ต่างดาวนะเว้ยมึงรู้เปล่า
เฮ้ย
มึงกำลังเจอมนุษย์ต่างดาวนะเว้ย
ตัวตึงเลยนะ
ไอดอลของเด็กหลายๆคนนะเว้ยน้องกูไม่กล้าบอกมึงเดี๋ยวมึงจะสั่นกว่านี้น้อง
ผมไม่กลัว
เฮ้ยเอาว่าชอบอ่ะผมชอบใจเด็กคนนี้ว่าอาชัย
เอาวะ เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจัดให้อีก
เดี๋ยวอนาคตแล้วกันรอบหน้าเลยรอบหน้าไปฝึกมานะไปฝึกมานะ
อาชัยก็แต่จริงๆเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้บอกนะถ้าสมมุติว่าผมแพ้เนี่ยผมยอมทำอะไรก็ได้เลยบนโลกใบนี้นี่
โอเคครับ
แต่ว่าพอชนะแล้วพูดได้ไงตอนยังไม่ชนะไม่กล้าพูด <laughs> ปากดี
สุดยอดสุดยอดถือว่ามัน
ปากดี ถือว่ามากระชับมิตรนะอาชัยเนาะแบบเล่นกันสนุกสนานเนาะไม่ซีเรียสเด้อ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
โอเค ก็คืออาชัยเนี่ยก็เป็นเพื่อนเก่านะทุกคนที่แบบประมาณว่าตั้งแต่สมัยที่แบบเริ่มปั้นก่อน
อ่า โห
ล้างสร้างตัวกัน
สมัย สมัยแรกยุคแรกๆของ
ตั้งแต่นั้น
Free Fire อะเนาะ
ตั้งแต่นั่งกินหมูกระทะชุดละ99 บาทนั่นน่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ทุกวันนี้โอมากาเสะคำละหมื่นยังไม่หวั่นน้องเฮ้ย โคตรเอาอ่ะเฮ้ยโอเคฝากเพจอาชัยด้วยนะครับมิบุ
<laughs>
Gamer นะครับใครอยากดูอยาก test clan เป็นเด็กอาชัยได้รับการ support อย่างดีก็ไปติดต่อหรือว่าไปดู stream ไปกดอะไรนะ supporter อาชัยได้นะครับน้องๆทุกคนนะฝากอาชัยด้วย
อ่าใช่ครับ
โอเคอาชัยฝากผลงานไปเลย
ก็ติดตามได้นะครับทางช่องFacebook นะมิบุ Gamer หรือว่าทางYouTube นะครับเป็นทางช่องชื่อช่องว่าอาใช้เมกาเลยครับ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณอาชัยกับน้องเลมากๆเลยนะครับผมเด้อ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ถ้าอาชัยมีแบบ ตัวตึงคนไหนสตรีมเมอร์คนไหนเขาข้องใจก็บอก inbox หาผมนะอาชัยนะ
ได้เลยจัดให้เลย
ผมอยากโดนสยบอะครับ
โอเคได้เลยครับ
โอเคขอบคุณอาชัยมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ BIKII ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับบ๊ายบายครับ
ครับโอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้น้องเลเนี่ยมันเล่นในโทรศัพท์ถือว่ามันเล่นดีนะแต่ว่าเด็กของพี่เนี่ยเล่นในคอมมันก็อาจจะมีความแบบ เหลื่อมล้ำกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันก็ตัวตึงของแต่ละคนความมั่นใจของแต่ละสตรีมเมอร์แต่อะไรมันไม่เหมือนกันถูกไหมคนดูเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน ใครที่อยากแบบประมาณว่าไป test เป็นตัวตึงมือขวาใช้ก็ไปติดตามได้นะครับที่มิบุ Gamer นะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากเห็นพี่ไปจัดคอนเทนต์แบบนี้กับคนดังคนไหนอีกก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามและคอมเมนต์บอกพี่ข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
แดนตามใจ